ถ้าที่พบมาถาม ถามว่า ก่อนนี้ก็ผมถาม หลวงพ่อ ผมจะถามหลวงพ่อนานแล้ว เพราะไม่รู้ ว่าใคร มีความคิดที่ผิดกันแน่ คือผมมีความคิดว่าการที่ เขาจะสร้างปัญญา ให้ผ่านทุกข์ไปได้นั้น ก็คือการทำกิเลสได้ทำวิปัสสนา ที่นั่งทำกันอยู่ทุกวัน และทีนี้ มันเหมือนกับว่า จะทำให้ยากจะทำได้ยาก เพราะไปติดตัวนิวรณ์ ตัวใดตัวหนึ่ง ซึ่งแต่ละคนไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่นผมไม่มีถีนมิทธะ แต่ ไปคิด แต่ไปติด วิจิกิจฉา หรือกามฉันท์ ผมก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปนั่ง ให้มัน <coughs> ให้มันอดให้มัน อดหลับอดนอน ความคิดแบบนี้ ถูก หรือไม่ความคิดเช่นนี้ผิด คือว่า ความคิดที่ว่าเราอยู่เฉยๆแล้วเราจะไปนั้นไปไม่ได้ มันต้องผ่าน นิวรณ์ทั้งหมด มันต้องผ่านเรา ถ้าเราดับนิวรณ์ทั้งหมดไม่ได้ มันก็ไปสู่ความดีไม่ได้ ทีนี้ถ้าเรา ไม่อดหลับอดนอนจะรู้ได้ ว่าอย่างไงว่ามันไม่ไม่ง่วง รู้ได้ไหม รู้ไม่ได้ความจริงนอนได้มากนี่แหละแต่ถึงคราวที่มันทำพิษเอาแล้ว นอนในทั้งวันแปดชั่วโมง หนึ่งทุ่มมันก็ง่วงแล้ว ยังไม่ยังไม่โดนถ้าโดนเมื่อไหร่จะรู้ มันขึ้นจากนั้นแหละเป็นกิเลส อันนี้นี่เป็นความคิด นี่จะเดียดไปทาง นั่นแล้วแหละเริ่มแล้ว ทาง อ่า อุทธัจจะฟุ้งซ่าน เพราะการที่จะมีปัญญาในการดับทุกข์ ก็ต้องทำวิปัสสนา แต่ในขณะนั่งไม่มีอาการถีนมิทธะ ไม่จำเป็น ที่ที่จะต้องที่ต้องที่อดหลับอดนอน ที่จะอดหลับอดนอน นะ เพราะ การที่จะมีปัญญาในการดับทุกข์ ก็ต้องทำวิปัสสนา วิปัสสนานั้นไม่ต้องนั่งกรรมฐานด้วย ถ้าไม่นั่งกรรมฐานจะเรียกว่าวิปัสสนาทำอะไร วิปัสสนึก นี่ทางสมถะวิปัสสนา ไม่มีสมาธิทำวิปัสสนาได้ยังไง สัมผัสในไม่รู้รู้แต่สัมผัสนอก ที่ตาเห็น หูได้ยินนี่เท่านั้น แต่ถ้าทำถ้าทำสมาธิทำฌานแล้ว มันเห็นสัมผัสใน รูปภายใน รูปที่สวยที่งามที่น่าเกลียดน่ากลัว หรือรูปที่ละเอียดเราเห็นได้ แล้วอีกอย่างนึง พระพุทธเจ้า พระองค์ก็นั่งหลับตา เรา คิดว่าทำวิปัสสนาโดยไม่ต้องนั่งอดหลับอดนอนอย่างนั้นหรือ เราก็ต้องดีกว่าพระพุทธเจ้า เก่งกว่าเหมือนที่เขาทำทำอยู่นั่นเดี๋ยวนี้ เอาปัญญาอย่างเดียวถึงนิพพาน เอาสมาธิอย่างเดียวถึงนิพพาน เอาศีลอย่างเดียวถึงนิพพานนั่นแหละพวกนี้ แล้วนิพพานทันทีด้วยพอนะพอทำถึงนิพพานถึงได้นิพพานทันที จนบางคนที่ใครถามเมื่อคืนน่ะบางคนไม่ อ๋อ มีผู้ถาม ว่าคนกลัวนิพพานกันมากเลยไม่อยากปฏิบัติกลัวจะไปนิพพานเสีย ต้องจากลูกจากเมียจากบ้านจากช่องนานนา มาเลย โอ้ยตายเปล่า ไม่ต้องห่วงกังวลว่าจะถึงนิพพานทำมาเลยทุกคนที่ปฏิบัติ ไม่ต้องห่วงเลย ว่ามันจะถึงนะ มันไม่คลุกเหมือนลูกบิลเลียดหรอก วิ่งไปลงดูเฉยๆเราได้ มันต้องเพียบพร้อม ในความคิดของผมนั้นถ้าเมื่อนั่งทำวิปัสสนาเมื่อใด ถ้าหลับในการที่นั่งอยู่นั้น ก็จะต้อง สู้กับความง่วง เอาอะไรสู้ก็ไม่มีชาติ ทนเนาะ เอาอะไรสู้ ฌานนั้นมันเป็นฤทธิ์มันเป็นกำลังเราไม่รู้จักมันเอง ที่สามารถ กากรรมอย่างหนักมันก็สู้ได้ ถ้าไม่มีฌานแล้วมันก็โอยอายไม่ไหวแล้วทั้งเพ ฌานนี้ไว้ต่อสู้กับทุกขเวทนาโดยตรงและเพื่อให้มีญาณด้วย ถ้า นั่นก็ต้องต่อสู้กับความง่วง แบบนี้ถึงจะถูกนั่นแหละนี่ถามว่า ต่อสู้อย่างไร สู้กับมันอย่างไร ถามกลับอีกที สู้อย่างไร สมิท
ครับลักษณะที่เรานั่งนี่เรามีฌานอยู่นะครับพอขึ้นฌานพอถึงฌานสี่แล้วเราก็ขึ้นวิปัสสนาใช่ไหมครับทีนี้เมื่อตัวเราไม่มีตัวหลักเนี่ยคือว่าเราสามารถทำวิปัสสนาโดย
ก็มันไม่หลับก็มันไม่หลับไม่มีสีน้ำมีตามก็ไม่มีสิมันดับได้ไปที่อ่าขณะนั้น เพราะกิเลสยังไม่กำเริบพอนะยัง เมื่อไรมันขึ้นมาแล้วจะรู้ ของของพบแล้วไม่ช้า ขนาดเออหลับตาลงทันทีนะ ทำไม มันขึ้นมาเองของมัน นั่นเป็นกิเลส เนี่ย อันนี้เป็นเข้าใจ เข้าใจผิด คือว่า ทำวิปัสสนาซะเลย คืออันนี้อย่างนี้นี่และให้นึก ให้ถึงผล และให้ ผมได้ ถึงผล ผลได้ผม แบบนี้ จะต้องสู้กับความง่วง ไม่มีฌานนะสู้มันไม่ได้หรอก ที่หลวงพ่อสู้ชนะมันกับฌาน สิบสองชั่วโมงเต็มล่ะ แล้วไม่มาอีก จนเดี๋ยวนี้แหละไม่ง่วงหรอก คืนทั้งคืนก็ไม่ง่วง แต่ทำได้หลับได้ยังไง ใจมันหลับก็หลับแล้ว เราเป็นนายมาแล้วนี่ และ ผมให้ถึงผลเสียว่า อดนอนแล้ว เวลาจะนั่ง ทำวิปัสสนา จะให้ดีขึ้นเป็นไปไม่ได้ นี่ ความเห็นผิดอันนี้ พระ รูปหนึ่งครั้งพุทธกาล คือพระราคะพระราธา เป็นพวกพราหมณ์ บวชเมื่ออายุแปดสิบปี นับตั้งแต่บวชวันบวช ท่านไม่นอนเลย ถือไม่นอน ยืนเดินนั่ง มีอายุอีกแปดสิบปีรวมร้อยหกสิบปี ท่านได้เป็นพระอรหันต์ ไม่ช้า ท่านไม่นอนเลย เพราะผลของกุศล ในอดีตชาติ ที่ ท่านมาสมัยพระพุทธกัสสป ท่านเป็นฤาษีอยู่ เข้าไป ในวิหารเห็นพระเป็นโรคผื่นคัน พอเราไปหาตัวยาที่ป่าหิมพานต์ มาประกอบ รักษาพระทั้งในวิหาร หายผลอานิสงส์ อันนั้นติดตามมาจากสุดท้าย ที่ทำให้ท่านเป็นคนไม่มีโรค จึงสามารถ มีอายุยืนถึงร้อยหกสิบปี อดอดนอนแล้วจะ และเวลาจะนั่งทำวิปัสสนาให้ดีนั้นเป็นไปไม่ได้ เนี่ยก็บอกแล้ว ผู้ที่อดนอน ไม่มันไม่ง่วงไม่ใช่มัน มันไม่ง่วงไม่มีความง่วง ที่ว่า พระอริยเจ้า มีราตรีอันยาวนาน ไม่มีง่วง ทั้งไม่นอนนั่นแหละไม่มีง่วง ถ้ายังมีง่วงอยู่ก็ดับนิวรณ์ไม่ได้ ถ้าเราอยู่ธรรมดา <coughs> ธรรมดา ถึงเวลานอนเราต้องนอนใช่ไหมถ้าไม่นอนง่วงไหม ง่วง แต่นี่ถึงเวลานอนก็ไม่นอนแต่ไม่ง่วง ด้วย เป็นไปไม่ได้เพราะ ด้วยความที่อดนอนมานั้น จะทำจะทำให้หลับ หรือไม่ก็ ไม่เป็นวิปัสสนาเป็นวิปัสสนึก ถ้าไม่มีฌานก็เป็นวิปัสสนึก มีฌานก็เป็นวิปัสสนา เรียกว่ามีสมาธิก็เป็นวิปัสสนา แต่ว่าวิปัสสนานั้นผู้ปฏิบัติแล้ว ได้ ทำอยู่ประจำทุกวันแล้ว ถึงไม่เข้านั่งสมาธินั่งฌานก็วิปัสสนาตลอด รับสัมผัสนอก ละสัมผัสนอกสัมผัสในมันก็มีความนึกคิด เท่าที่ เท่าที่มาผมว่า เวลานั่งกรรมฐาน มีตัวง่วงนอนหรือไม่ ท่านก็ตอบว่าไม่มี แต่ไปนั่ง ไป แต่ไปนั่ง แล้ว ไปนั่ง คือการอดนอน แล้ว ผลเสีย ก็ตามมาทันที เพราะไปชนการอดนอน มาจาก เวลาที่นั่งกรรมฐาน ในโรงธรรม หลับเกือบทุกราย ใครเราอยากจะไม่มานั่งบอกหลวงพ่ออยากนอนตั้งแต่ตัวค่ำจะอนุญาต แต่ต้องนอนนะเดี๋ยวที่สุดนะ จะอนุญาตไม่ต้องมานั่ง ถ้ามันนั่งกรรมฐานโง่ หลวงพ่อก็โง่ด้วย ที่สอนบอกเธออย่างนี้ โง่หรือเปล่าที่สอนอยู่นี่ ฮะ สิ่งที่เราทำไม่ได้อย่าไปพูดอย่างนั้นสิ มันไม่ถูก ใกล้ๆกับเกณฑ์มานั่งนะ นี่นี่ความเป็นอันนี้กิเลสแท้ชัดเลย พระพุทธเจ้าอยู่ในนั่นเอามาอ่านให้ฟังบ้าง ไปเมื่อประชุมก็พร้อมกันประชุม สารานิยธรรมเนี่ย นะ เอามาอ่านให้เข้าใจ ใครไม่ทำ จับเลยทุกอาบัติ ไหว้พระ เราไม่มา มันเป็นกิจของสงฆ์ที่ต้องทำ พระในพระพุทธศาสนาขี้เกียจไม่ได้ นี่สมัยนี้ดีนะสี่ทุ่มครึ่ง สมัยหลวงพ่อนั่น ตีสอง อย่างเร็วเที่ยงคืน สามสี่องค์นั่นแหละ แล้วหลวงพ่อปลอด ปฏิบัติสอนอยู่ ถึงพศหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดแต่เปลี่ยนมัน เปลี่ยนรถเป็นชั่วโมงเอาแค่สิบเอ็ด แค่สิบเอ็ดก็เอ มันรู้สึกว่าถ้านั่งจริงๆมันหนักอยู่แล้ว เอาเอาแค่ ทีสิบนี่ลดให้แล้ว การที่ทีสิบหยุด ก็ นั่งพักผ่อนซะหน่อย ที่เป็นสิบกว่ากลับไปนอน ก็มันเข้ากับสากลแล้วล่ะ สี่ทุ่มนอน มันขัดตรงไหนอ่ะ หรือไม่ได้นั่งคุยกัน ไม่ได้เฮฮากันอย่างนั้นเลย นี่ถ้าปล่อย ให้นั่งกันให้อยู่ตามสบายหรือไม่ให้มานั่งรวมกันรับรอง ไม่กี่วัน วัดแตก มั่วสุม อ่าพอนั่งคุย บุหรี่เผาเข้าไปเผาเข้าไปอ่าหมดไปบุหรี่หมดหงุดหงิด อยากกินกาแฟอ่าไม่มีอ่าดิ้นรน อ่าเอาละที่ที่นี่ นี่มันเป็นระเบียบที่ปฏิบัติที่ทำผลมาที่ให้ผลมา ถ้ากัดการกระทำนี้เป็นบาปวัดนี้เจ๊งแล้ว ไม่มีมนุษย์ไหนมาบวชหรอก แต่ที่นี่ทำไมมันเพิ่มมาทุกปี ใครไปเกณฑ์มา ไปบังคับมา หรือโฆษณาชวนเชื่อ ใครทำบ้าง แม้แต่หนังสือพิมพ์ยังไม่มีลงหรอกบัดนี้ เข้าใจเชื่อใหม่ นี่กระเบียกกระทาง ที่อ่า อุทธัจจะ จิตกำลังจะเริ่มวุ่นวาย ในตรงนี้ต้นหน่อย เท่าที่ผมมาถาม ว่าเวลานั่งกรรมฐาน มีตัวง่วงนอนหรือไม่ ท่านตอบว่าถามใครก็ไม่รู้นี่ จะถามเขา ง่วงก็มองเห็นแล้วง่ายเรื่อง ไอ้เราไม่ง่วงคือไม่ง่วงบางคนไม่มี พยาบาทไม่มีโกรธมันก็เป็นนิสัยของคน บางคนไม่สงสัยมันก็เป็นนิสัยของคน อ่าบางคนไอ้กามฉันทะความรักความใคร่ มันไม่มีหรือมีน้อยก็เป็นนิสัยของคน ไอ้การไม่ง่วงนี่ โดย เราเมื่อเป็นฆราวาสอยู่ ไม่ได้นอนหัวค่ำเป็นนิสัยมา คือ มันเที่ยวมันเกหรือมันทำกิจการอะไรก็ตามเลย กว่าจะนอนห้าทุ่มหกทุ่ม มันเป็นนิสัยอยู่ พอสุดท้ายนี้ผมไม่ได้ไป แก้กิเลสให้กับใคร แต่มีผู้มาถามผมว่า ทำไมไม่ถือการอดนอน ก็จะไปถืออะไรหรอมันไม่ง่วง เพราะผม ผมก็บอกว่า เวลานั่งไม่ง่วง แล้วจะไปถือทำไมก็ถูกแล้ว ให้เทียสมาธิ ที่ทำมาที่มันดีอยู่แล้วอ่า มันก็ดีแล้ว ว่าไป จะให้ผู้อื่น เหมือนกับเราอย่างนั้น มันได้ที่ไหน ที่นั่งอยู่ในมีผู้ง่วงหลายอะไรองค์ มันก็ไม่มี ถามมาเด้อไม่รังเกียจแล้วหรอก นี่ก็ที่จะอะไรไม่เข้าใจบ้าง อะไรไม่เข้าใจบ้าง
คือจุดประเด็นข้อที่ถามมาก็เรื่องว่าเวลาผมนั่งนี่มันไม่เกิดเป็นง่วงนอนใช่ไหมครับ
อะไร โอ้
คือประเด็นข้อสุดท้ายที่ถามหลวงพ่อมานี่คือ ต้องการให้หลวงพ่อชี้ว่าผมฟังมีความคิดที่ถูกไหมที่ว่าคือมันมีบางพวกเนี่ยเขาถือกันโดยที่ว่าสมาธิที่ เขานั่งสมาธินั่งฌานอยู่เนี่ยเขาไม่มีตัวง่วงนอนใช่ไหมครับ คือแล้วเข้าไปสู่การนอนพออดหลับอดนอนมากทีนี้พอมานั่งบนโลงธรรมเนี่ยมันไม่เกิดการง่วงนอนขึ้นมันทำให้เสียสมาธิไป แต่ทีนี้ผมก็น้อมตัวเองเข้ามาว่าตัวเองเวลานั่งนี่ไม่มีตัวง่วงนอนก็ไม่จำเป็นที่ว่าจะต้องไปถือเมรังคิดก่อนถ้าเกิดมันเกิดขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วเราก็ไปถือมัน คือแบบนี้ถูกไหมครับ
ถามมันมันก็ดีนี่แหละแต่ไอ้ที่ว่า จำเป็นอะไรจะต้องมานั่งกัน รวมกันให้เสียเวลา เอาอะไรไม่ถูก
ไม่ใช่ครับหลวงพ่อผมไม่ได้ถามอยู่พ่อแบบนี้นะ คือแล้วถามว่าเมื่อเขาอดหลับอดนอนมากแล้วเนี่ยแล้วเวลาเข้ามานั่งกับหลวงพ่อที่ว่านั่งฟังกันอยู่เนี่ยแล้วกลางคืนนี่มันจะหลับ คือลักษณะแบบนี้คือไม่ได้หมายความว่าทำไมต้องมานั่งรวมกันอะไรแบบนี้ครับคือว่ามานั่งแล้วมันจะเกิดการหลับ อะไรแบบนี้คือเพราะว่าเราอดหลับอดนอนมากอะไรแบบนี้ครับ คือความคิดที่นี้ผมก็ไม่ได้คิดอะไรขึ้นมาแต่ว่านึกขึ้นมาก็เลยมาถามหลวงพ่อครับ
มันก็ไม่เห็นใครอดนอนมากมันนอนตามเวลากันทั้งเพ พอกลับไปกุฏิแล้วใครจะนอนหรือไม่นอนเรื่องของคนนั้น แต่ตามธรรมอย่างเขาก็นอนหลวงพ่อก็นอนตามเวลาทุกวันไม่ใช่แต่ที่สามหลวงพ่อตื่น เป็นที่ว่า
คือ ลักษณะที่ผมถามมานี่ผมต้องต้องการมาปฏิบัติกับตัวเองนะคือว่าถ้าว่าผมไม่มีตัวง่วงนอนเนี่ยผมก็ไม่ต้องไปถือใช่ไหมครับ เพราะว่ามันยังไม่เกิดครับ
ฮะ มีใครจะถือที่ คือเราที่เกิด เขาที่ที่ง่วงนอนอะไรก็ถือ
ครับนี่ถือใช่ไหมครับคือว่าถ้าเกิดเราง่วงแล้วเราก็ต้องฆ่ามัน
นะถูก ไม่ง่วงจะไปถือเอาอะไรล่ะ
ครับนี่ครับที่ผมถามมาครับ
ไม่หิวจะไปกินทำไมล่ะข้าว มันหิวต้องกิน
ก็จุดหลักนี่ครับ
มันไม่ง่วงเราไปถือเนสัชชิกนี่ก็คลั่งอะไร
ก็จุดหลักที่ถามหลวงพ่อก็คือถามแบบนี้ครับแต่ว่าผมเขียนอาจจะผิดพลาดเลยครับ
แค่นี้แบบที่สู้หลวงพ่อก็สอนไว้แล้วนี่นะว่าทำอย่างไร ไม่ใช่ว่า <coughs> เนสัชชิกแล้วก็จะเดินไปเดินมาแล้วก็มานั่งพิงเสาหลับไม่ได้นะ พิงเสาก็ไม่ได้นะหลับ พิงขวาก็ไม่ได้นะ ถ้าเนสัชชิกจริงนะ ถ้าพิงเมื่อไรมันหลับเมื่อนั้นแหละ ไอ้นั่งหลับเรียกว่าไม่ใช่นอนเอง คำว่า ง่วงนอนนั่นหมายความถึงว่าหลับ ไอ้นอนเฉยๆนอนนั่นไม่หลับมันไม่เรียกว่านอน นอนพักผ่อนนั่น นอนหมายถึงหลับ มีอะไรสงสัยถาม
แล้วอีกอย่างหนึ่งแบบว่าถ้าว่าตอนนี้ผมยังปฏิบัติอยู่นะครับคือว่าผมคิดว่าถ้าเกิดว่าผมถ้านั่งแล้วถ้าเกิดว่าไปฝืนมันเนี่ยคล้ายๆว่าเราเราไม่ได้ง่วงเนี่ยเรานอนตามเวลามันใช่ไหมครับถ้าเราไปฝืนมันนี่สมาธิที่เรามีอยู่นี่หรือฌานที่เรามีอยู่นี่มันจะมีผลเสียนะครับคือว่ามันจะหลับบ่อยนะครับ
เวลาที่นั่งอยู่
ครับมันไม่ง่วงแต่ว่าเราไปถือเนมันคิดกลางคืนคือต้องการให้มันดับแต่เนิ่นๆอะไรแบบนี้ครับแล้วก็ทำต่อไปนี่มันจะมีผลเสียต่อการนั่งกรรมฐานนะครับ คือมันจะหลับแต่เมื่อก่อนมันไม่หลับแต่พอถือแล้วมันจะหลับ เพราะว่ามันยังดับไม่ได้อะไรแบบนี้
ว่า
มันเหมือนกับว่าน้ำที่มันใสอยู่แล้วเนี่ยเราไปทำให้มันขุ่นขึ้นนะครับมันเปลี่ยนแบบนี้
ว่าเรื่องอะไรนะ มันไม่ใช่เรื่องเยอะเพราะมันมันคุณ
ครับแค่นี้นะครับที่ถามมาก็มันไม่มีปัญหาอะไรกับใครครับแต่ว่า
แต่จำคำไว้นี่จำคำนี้ยังไม่ถึงเวลาแล้วเราจะง่วง
เข้าใจครับ
พอพบพบแหละ เราก็ นั่นแหละรู้เองแหละ นั่นยังไม่ถึงประตูของมัน
ครับและเมื่อถึงแล้วผมจะไปสู้กับมันนี่แหละครับเพราะตอนนี้ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึง อ่า
มีคนมาถามผมบ่อยครับหลวงพ่อว่าทำไมพระสมเด็จทำไมไม่ไปถือเณร
เมื่อมัน เมื่อถึงกันแล้วก็จะรู้เอง
บอกผมยังไม่ง่วงผมจะไปสู้กับมัน
โอ้ว่ามันแค่ไหน กระดาษที่อาจารย์ของหลวงพ่อท่านชกพื้นขนาดนั้น ท่านว่ามึงไม่ดับกูดับถ้ากูไม่ดับมึงต้องดับ นั่งหลับตา เราก็ใช้ท่านเองดับอืมกูดับชก กูไม่ไหวชกพื้นโครม นอน กูดับ นั่นขนาดนั้นเลย ท่านอาจารย์เอง เรื่องที่น้าไม่ตายยัง ยังแพ้นะ อาจารย์ทองเชื่อ เห็นหลวงพ่อสู้ก็ทีเดียวไม่เอาบอก มีคนเดียวนี้
แล้วลักษณะที่ผมพูดถามหลวงพ่อมานี่เป็นการที่ว่าค้านธรรมหรือเปล่าครับ
ถาม ไม่
ไม่ไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ถาม บางอย่างก็มันกระเดียดไปจะเป็นอะไรหลวงพ่อก็ชี้ให้แล้วคอยระวังไว้ก็แล้วกัน
ครับ
คือจะไม่ให้มันเกิดไม่ได้มันต้องเกิด เพราะมันเป็นธรรมอันหนึ่งของกิเลสเมื่อมันเกิดก็สู้ เท่านั้น ไม่ใช่หนี สู้ นั่นเป็นหลัก เราเอาของเราอย่าไปยุ่งกับคนอื่นนะ อย่ายุ่ง เรามันมีความคิดรวดเร็ว เราตัดสินใจง่าย ความปกติมีความคิดช้า ไม่เหมือน หาทุกคนจะ ล้างตัวเองสลัดตัวเอง แก้ตัวเอง มองตัวเอง เตือนตัวเองนั่นแหละตัวสำเร็จอ่ะทั้งพอ